บันทึกเที่ยวเมืองตายโหง ครั้งที่ 29 วิญญาณผีฝึกขับรถ อุบัติเหตุรถยนต์เป็นผีตายโหง ฝึกฝนจิตให้มีสมาธิ องค์ชายสามนาจาแห่งฟ้าทักษิณเสด็จลงประทับทรงก่อนว่า แต่งหนังสือบทสุดท้ายอยู่ไม่ไกล เพื่อหวังให้โลกได้รู้เมืองตายโหง วิญญาณผีมีทุกข์หนักหมดทางโกง ให้อายุยืนถึงสุดโต่งจนสิ้นไข คืนนี้เที่ยวแดนขังสาม เอาละประธานแผ่ฟ้าป้องกันตัว ออกเดินทางได้
ขอเรียนถามอาจารย์ แดนขังสามคือ แดนอุบัติเหตุรถยนต์จนตายโหง ปัจจุบันจราจรติดขัด รถรามีมากมายกว่าบ้านเสียอีก ตัวเลขการตายจากการคมนาคมมีจำนวนมาก คืนนี้เที่ยวแดนขังอุบัติเหตุทางรถยนต์ ดูว่าจะช่วยเตือนสติชาวโลกให้มีความหวาดกลัวสักนิดหรือไม่
คำพังเพยกล่าวว่า จูงควายถึงเมืองหลวงก็คงยังเป็นควาย เพราะมีบางคนไม่รู้สึกตัว บุญก็ดี เคราะห์ก็ดี สรรหาเข้ามาเอง เราทั้งสองอุทิศสุดแรงใจแน่นอน เพื่อที่จะได้รับผลมาบ้างไม่มากก็น้อย
อาจารย์ หี ที่นี่ทำไมเหมือนสนามฝึกหัดขับรถยนต์ทางโลก
ให้อาจารย์พาเจ้าเข้าไปดู เจ้าก็จะได้ดูเอาเอง
เดินตามหลังอาจารย์เข้าไปในสนามฝึกหัด แย่แล้ว ดูเหมือนว่าวิญญาณผีเหล่านี้ขับรถด้วยความชำนาญ แต่ว่าในรถแต่ละคันจะมีเจ้าหน้าที่นั่งคู่คนขับคอยกำชับอยู่ หากไม่ถูกก็จะบันทึกไว้บนรายงาน อ๋อ ดูเหมือนว่าเมื่อถึงจุดหมายแล้ว คนขับก็จะถูกเจ้าพนักงานพาไป อาจารย์ครับ หมายความว่าอย่างไรครับ ศิษย์ขอเรียกเจ้าพนักงานมาถามดูจะดีไหมครับ
ไปหาผู้รับผิดชอบที่นี่จะไม่ดีกว่าหรือ ไป อาจารย์จะพาเจ้าไป ว่าแล้วเราก็เดินไปข้างหน้า มาถึงกลางสนามฝึก มีศาลาอยู่หลังหนึ่ง มีพนักงานเอกสารชายวัยกลางคนนั่งอยู่ พอเห็นเราทั้งสอง ก็รีบออกมาต้อนรับ
ผู้น้อยขอคารวะท่านเทพ
ไม่ต้องเกรงใจ ศิษย์ข้ามีข้อสงสัยจะถาม ช่วยอธิบายหน่อย
มิกล้า มีคำถามอะไรก็ถามได้เต็มที่ ผู้น้อยจะอธิบายให้ละเอียด ขอบคุณท่านผู้รับผิดชอบ ศิษย์คิดขอคำชี้แนะ ที่นี่เมืองตายโหง แดนขังเกี่ยวกับการตายด้วยอุบัติเหตุนั้น บรรดาวิญญาณผีที่นี่ต้องมีสาเหตุการตายเนื่องด้วยอุบัติเหตุ และวันนี้ต้องการให้พวกเขาทำเหมือนผู้ฝึกหัดขับรถใหม่ อย่างนี้มีประโยชน์อย่างไรครับ
คนขับรถส่วนใหญ่เมื่อขับรถมานานแล้ว จึงมักจะวางใจ หรือไม่ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับการจราจรที่เกิดขึ้นก็เพราะผู้ขับขี่ส่วนใหญ่เผลอเลอหากแต่คนที่หัดขับใหม่ๆจะสามารถระวังมีสติจดจ่อเพราะฉะนั้นที่นี่จึงต้องการฝึกฝนพวกเขาให้มีใจอดทนจึงเคร่งครัดให้ผู้ขับขี่แต่ละคนมีความประพฤติดุจเดียวกันเป็นการทดสอบและให้คะแนนด้วย
อย่างนี้ก็พอที่จะเสียหายแล้วเพราะนิสัยเคยชินจากการฝึกฝนเป็นเวลานานจะต้องถูกควบคุมให้เหมือนผู้ฝึกหัดขับรถใหม่ๆมีหน้าละวิญญาณผีแต่ละตนจึงขับรถด้วยความเคอะเขินชอบกล
อย่างนี้เป็นการให้การสั่งสอนอย่างลึกซึ้ง การขับรถหากปล่อยใจหรือร้อนรนก็ง่ายต่อการทำให้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจึงไม่สามารถมีสติจดจ่อเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในกรณีที่แก้ไขไม่ทันทำให้ทำลายตนเองยังไม่พอพลอยทำให้หลายๆคนเสียหายไปด้วย
มีเหตุผลและกล่าวได้ถูกต้องแต่ผมใคร่จะเรียนถามว่าคะแนนการทดสอบนี้มีผลอย่างไรต่อพวกเขา ทุกๆวันได้รับการฝึกฝนทำให้แข็งแกร่งท่านคิดหรือไม่ว่าพวกเขาคิดจะพ้นจากที่นี่ในเร็ววัน
ใช่แล้วคะแนนสูงก็สามารถไปรอคอยยังแดนพักผ่อนหากถูกหักคะแนนมากก็ไม่สามารถลดกำหนดโทษท่านคิดว่ามีผลไหม
มีผลแน่ขอบคุณท่านผู้ควบคุมที่ช่วยชี้แจงรายละเอียด
เราทั้งสองรบกวนท่านมากแล้วคืนนี้หยุดพักเพียงเท่านี้เอาหลับตาอาจารย์จะส่งเจ้ากลับสถานธรรม ถึงแล้วค่ะกลับละ